ดูดวงชาวราศีพิจิก อดีตชาติเคยเป็นนักรบ งูมาบอกให้ขุดสมบัติ อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งที่ดี ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะได้รับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองจะเข้ามาหนุนนำโชคชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งฮึกเหิมในอำนาจ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ตกตำแหน่งครอบครัว ครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะมีการแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างเป็นไปได้ด้วยดี กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ทุ่งข้าวจะเหลืองอร่าม หัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่น ครับผมการชิงไหวชิงพริบบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา การที่ท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มตกตำแหน่งพระราชาถือถ้วย โชคชะตาของท่านจะมีความสุขนะครับ โชคชะตาบางช่วงถึงขั้นเขาเรียกว่าตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา การประดิษฐ์ประดอยของท่านจะได้รู้ล่วงเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี โชคชะตากล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองนะครับผมได้นำพาซึ่งโชคลาภนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพโดบายเหรียญใหญ่เบิ่มเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา เตรียมตัวรับทรัพย์ครับผมเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านลุกขึ้นแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งยาจกนะครับการที่ท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนากล้าได้กล้าเสียกล้ายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี การปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งที่ดี การยืนหยัดต่อสู้จะได้อำนาจบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงในสิ่งที่ใช่ โชคชะตาตกตำแหน่งในหัวมีแต่เมฆบอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นในโชคชะตา นะครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านหรือยัง อดีตชาติเคยเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่งูมาบอกให้ขุดสมบัติท่านจะได้ขุดนะครับสมบัติขึ้นมาการประดิษฐ์ประดอยอันยิ่งใหญ่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ครับโอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้ว นะผมคาบุญกุศลวาสนาในคราวใดที่ท่านทำได้ท่านจงรีบทำ นะผมเพราะปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง นะผมได้รับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดเตรียมตัวรับทรัพย์ การปฏิบัติดอยการเริ่มต้นที่เริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิด ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงพัฒนา ครับผมสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง รวยรวยตอนนี้ไป ครับผมอัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ นะครับผมท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันรู้สึกว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญของท่านแล้วหรือยัง สิ่งต่างๆที่จะบังเกิด นะครับผมจะนำพาซึ่งโชคลาภนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาให้สังเกตให้ดีครับผมสิ่งนั้นจะนำพาเรื่องราวแปลกๆแปลกประหลาดเข้ามา ครับผมนักรบในอดีตชาติงูมาบอกให้ไปขุดสมบัติท่านก็รีบขุดขึ้นมา ครับขุดขึ้นมาให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับผมเดอะซันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาได้ปักธงเตรียมตัวรับทรัพย์โอกาสทองเข้ามาแล้วเหรียญใหญ่เบอร์เริ่มครับผมเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเศรษฐีเงินล้านบังเกิด ชะตาชีวิตรับทรัพย์หรือโชคโอกาสที่ท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วชะตาชีวิตสุขสม ครับผมท่านจะไปไหนใครก็รักสาวก็รักสาวก็หลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา เตรียมตัวเป็นเศรษฐีครับผมอภิมหาเศรษฐี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่างก้าวกระโดดเตรียมตัวรับทรัพย์หรือโชคโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอย่างง่ายดายพลิกนะครับจากร้าย ราชสีห์มานอนซบตักนะครับผมสิงโตมานอนซบตักท่านแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภยิ่งใหญ่บังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับจะทำอะไรก็แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ โอกาสทองบังเกิดแล้วจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามตามแบบแผนประเพณีพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาผสมเลยอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับเจริญรุ่งเรืองพลิกผันแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงเศรษฐีเงินล้าน ครับสังเกตในดวงชะตาเพราะว่าดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ครับท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกย่ำแย่รู้สึกอึดอัด รู้สึกแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนารู้สึกยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจนได้เป็นที่หนึ่ง ครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้สังเกตในดวงชะตาของท่านเตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลย ครับเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดพลิกเปลี่ยนแปรผัน เอาข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ ครับผมการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนะครับรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินย่ำแย่รู้สึกที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิต ครับ อัศวินถือดาบขี่ม้าขาวปาดประหารศัตรูหมู่มารดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐี จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินคำชูหนุนนำโชคชะตา เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดครับผมสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกงูมาบอกให้ขุดสมบัติท่านก็รีบไปขุดขึ้นมานะครับผมธุรกิจการงานการเงินท่านจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ สวัสดีครับ